คนเชื่องไปเลย ดู เดี๋ยวจะให้ขนมแมวเลียแล้วแล้วมันพัฒนาดีมากเลย อ่ะ ให้ให้ตัวใหญ่ก่อนเลย ไป ไปกิน ไปกิน มันเหมือนให้อาหารปลาเลย เอาไปกิน ไว้ ดีเยอะไม่หยุดเลย อืมไอตัวเล็กบ้าง มา มา มาอย่าหลบกล้อง อืม เฮ้ย อย่าเลอะ ไว้ ดูสมัยนี้มันเก่งจริงๆเลย โอ้ เฮ้ยให้ให้มันกินด้วยกันดิ อ่ะ แบบนี้เลย ขนมแมวเลีย อ่ะอย่างนี้บ้าง ให้มันกินด้วยกันอ่ะกินด้วยกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย